สวัสดีครับ วันนี้ก็มีควันหลงจากงานกินเจนะครับ ซึ่งปกติผมนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ เวลากินเจกันผมก็ทำปลาตกปลา เวลาที่เขาเลิกกินเจกัน ผมเห็นผักถูกก็เลยอยากทำกาน่าฉ่ายลองดูนะครับ แล้วกาน่าฉ่ายเนี่ย ข้อดี เอ้ยไม่ใช่ข้อดีเออข้อดีก็คือคือว่ามันอร่อยนะครับ นะแล้วแต่ข้อเสียก็คือถ้าเราซื้อข้างนอกเราก็จะไม่มั่นใจเรื่องน้ำมันของมันใช่ไหมครับ หลายคนไม่กล้ากินเพราะว่าน้ำมันมัน มันเราไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำมันอะไร วันนี้ผมก็เลยจะจะทำแบบว่า ให้เป็นออร์แกนิกที่สุดเลย ใช้ ผักกาดแบบล้าง ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ล้างประมาณหลายๆน้ำแล้วก็กานาซ้ำซึ่งผมสั่งมาจากใน Lazada นะครับ ก็คือลูกสมอดองกับ ข่าข่าแก่นะครับ แล้วก็เห็ดหอม นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมจะใช้น้ำมันตัวนี้ครับ อืม นี่ น้ำมันมะกอก extra virgin เลยนะครับ อันนี้ แต่ข้อจำกัดของน้ำมันมะกอกนี่คือว่ามันทนอุณหภูมิสูงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็จะตุ๋นในหม้อก่อนนะครับ จน ผักเริ่มเปื่อยนะครับ แล้วค่อยเอาไปตุ๋นในหม้อดิน ด้วยอุณหภูมิต่ำแล้วก็ใช้น้ำมันเนี่ยครับ รับประกันว่าน่าจะโอเคครับ กินได้สบายใจ แล้วก็ออร์แกนิกสุดๆ ผมไม่ใส่อะไรเลย ก็คือเดี๋ยวเอาไปให้ใครแล้วก็ ไปตุงไปปรุงเอาเองนะครับ อยากใส่หวานใส่เค็มอะไรก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลองชมครับ ในการล้างนะครับ ในการล้างก็ เราจะเอาออก แยกใบออกหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีทรายปนมาครับ แล้วเวลาถ้าเรากินอาหารที่มันตุ๋นด้วยความนุ่มนวล แล้วเกิดมีทรายปนมานี่จะเซ็งมาก <laughs> ก็เลยก็ต้องเน้นวิธีวิธี ตั้งแต่เริ่มการล้างเลยล่ะครับ อืม นี่ครับ ล้างประมาณ สามสี่ น้ำอะจนมันหายเค็มอะครับ จะได้ไม่เป็นโรคไต โอเค นี่ครับ ขยำขยำแบบนี้ครับ เพื่อให้ความเค็มออกไปให้มากที่สุด ประมาณ สามสี่ น้ำนะครับ นี่ก็ใกล้ได้แล้วครับ เราก็อยากรู้เนี่ย เราก็เอามาชิมง่ายๆว่ารู้ว่ามันหายเค็มหรือยัง ชิมอันในเลยดีกว่า หรือว่ามันหายเค็มหรือยังนะครับ เพราะ อืม พอรับได้แล้วครับ ไม่เค็มแล้ว แค่นี้ก็ ใช้ได้ อืม โอเค แต่ว่าเวลาที่เราคิดว่าพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะให้ดู เห็นไหมครับ อืม เห็นไหมครับ มองไม่เห็น เนี่ย เห็นปะ มีทรายอยู่ข้างล่างเห็นปะ นี่แหละ วิธีการล้าง อืม มีทราย วิธีการล้างที่ดีก็คือเติมน้ำครับ เติมน้ำให้เต็มนะครับ เสร็จแล้ว ล้างทีละใบเลยครับ ขึ้นมา อืม แบบนี้ แล้วก็บีบน้ำใส่ถาดไว้ เนี่ย วิธีนี้ทรายออกเกลี้ยงแน่นอนครับ ไม่งั้นเราจะเซ็งครับ เวลาที่กินนุ่มๆกำลังอร่อยแล้ว เออ มีทรายปนนะครับ ล้างแบบนี้ครับ ซึ่งก็ผมว่าร้านค้าก็น่าจะทำได้แล้ว เพราะผมก็ทำหกกิโล ก็ยังทำได้เลย อืม เนี่ยฮะ แบบนี้ครับ ล้าง สบายมากครับ เห็นไหมครับ นี่ถ้าเกิดเราไม่ล้างยกขึ้นมาทีละใบทีละใบ เราก็ต้องกินในพวกนี้ไปด้วยเนี่ย ทราย เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ทราย แล้วก็นำมาหั่นครับ มีดถ้าเรารับมาคมดีมันก็จะหั่นง่ายครับ เนี่ยครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเอาไว้ที่คอผม พอดีไม่มีขาตั้งกล้องครับ นี่ฮะ ซอยให้ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เพราะว่า ผมกะตุ๋น สองสาม วันอยู่แล้ว เพราะว่าใช้ undercook อุณหภูมิน่าจะไม่ถึงร้อยครับ เพราะถ้าถึงร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำมันมะกอกที่ผมใช้เนี่ย มันเป็นน้ำมันมะกอกแท้ extra virgin เนี่ย มันจะเสียคุณสมบัติที่ดีของมันไปครับ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ซอยไป นี่ผมมองจากในกล้องนะ ไม่ได้มองที่มือด้วย ก็เสียวจะบาดนิ้วเหมือนกัน <laughs> ครับ อืม นี่ครับ โอเคไหม อ่ะ มาล้างเห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมเนี่ยก็ต้องล้างให้สะอาดเหมือนกันครับ หลังจากที่เราแช่มาประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมง มันก็จะ พองเต็มที่นี่นะฮะ อ่า พองเต็มที่เสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเราจะใช้เราก็จะใช้กรรไกร กรรไกร นี่นะฮะ ตัดขั้วนี้มันออก เพราะว่า มัน มันจะแข็ง ล้างให้สะอาด เพราะว่าเห็ดหอมมันก็จะมีทรายมีอะไรปนเหมือนกันนะครับ เนี่ยมีทรายมาด้วย เนี่ยนะเห็นไหม นี่นี่ มันจะมีทรายออกมาตาม ในภาพอาจจะไม่เห็นครับ อืม ตัดออกไป ตรงนี้แข็ง เดี๋ยวจะไม่อร่อยนะฮะ นี่ ก็ทำไปวันนี้ใช้เห็ดหอมก็โอ้หลายหัวเนี่ย เยอะอยู่นะครับ ก็คือ แล้วแต่ชอบเลยครับ เห็ดหอมจะใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ชอบครับ ผมชอบก็เลยใส่เยอะหน่อย กรรไกรแบบนี้ใช้ดีนะครับ เห็นไหมครับ ในเห็ดหอมก็มีทรายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เต็มเลย อืม เพียบเลยอะ เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ ครับ เราก็มาซอยเห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมเนี่ยเป็น เห็ดที่เหนียวนะครับ เราก็ต้องซอยให้มัน บางๆ ไม่งั้นมันจะได้ เปื่อยง่ายๆนะครับ อืม แบบนี้ครับ อืม ซอยบางๆ อืม อืม โอเคนะครับ ครับ เครื่องปรุงต่อไปนะครับ ก็คือกานาซ้ำหรือว่าเป็นสมอดองกับข่านะครับ ที่เห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ใยมะพร้าวนะครับ เป็นข่า ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบรสขื่นจากข่านะครับ ก็เอาไปล้างก่อนได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันหอมดีก็เลยใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ย ที่ลูกมันไม่ค่อยสวยเนี่ยนะ ผมก็จะหั่นมัน ทำให้มันแตกออกมาจากเม็ด แยกออกมาจากตัวเมล็ดมันนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะได้มีสีดำเร็วๆ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย บางคนก็ชอบกิน กินหนำเลียบ เนี่ยนะครับ คือหนำเลียบเลยแหละครับ ผมก็จะบางส่วนก็จะมาทำอย่างเงี้ยฮะ แยกออกจากเมล็ด อืม อืม ก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะฮะ เดี๋ยวก็จะโดนมือเอานะฮะ อืม เน้นลูกที่มันไม่ค่อยสวยนะครับ เอามาทำ ก็ ที่มาของชื่อกาน่าฉ่ายก็คืออันนี้แหละครับ เมล็ดกาน่า ฉ่ายก็คือผัก มาจากไช่ฮะ ครับ แล้วที่มันมีสีดำก็คือว่ามาน้ำเป็นน้ำที่มันออกจากมา มาจากในเนี้ย เป็นน้ำมันของมันนะ เมื่อโดนความร้อนเนี่ย ในการตุ๋นนานๆเนี่ย มันก็จะเป็นสีดำออกมา โดยที่ไม่ได้ไปใส่สี ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยไปผัดก่อน ผัดกับเห็ดหอม เพื่อให้มันน้ำมันออกมา แต่ว่าเวลาผัดเนี่ย เราก็ยังไม่ใช้น้ำมันมะกอกนะครับ เพราะว่าน้ำมันมะกอกเนี่ย อุณหภูมิมันต่ำ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำมันงา อืม นี่นะฮะ โอเค โอเคครับ เราจะใส่น้ำมันงาตามังกรคู่นะครับ อืม นี่นะฮะ น้ำมันงาก็จะอาจจะมีตะกอนนิดหน่อย ครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กานาซ้ำเนี่ยเอาไปคั่วก่อนนะครับ เมื่อเมื่อรู้สึกเริ่มหอมแล้วนะครับ เราก็เอาเห็ดหอมลงเลยครับ ผัดไปสักพักจนเห็ดหอมมีความนุ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปรวมกับ อ่า ผักกาดดอง แล้วก็ทำการตุ๋นต่อเลยครับ แล้วเราก็เอาไปรวมกับหม้อ ตุ๋นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเปิดไฟแรงอยู่นะครับ นี่แหละครับ แล้วก็ปล่อยอย่างนี้ไปเลยครับ ช่วงนี้เรายังไม่ใส่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันตอนที่ ลงหม้อตุ๋นหม้อดินครับ ก็ ติดตามต่อครับ เดี๋ยวเราจะตุ๋นจนน้ำเนี่ยแห้งนะครับ แล้วพอแห้งเนี่ย แล้วเราค่อยเอาน้ำมันใส่ลงไปตุ๋นในหม้อดินครับ นี่ครับหม้อที่ผมชอบ ก็ ยี่ห้อนี้ถูกดีไม่กี่บาทเอง แล้วก็ตุ๋นได้เยอะด้วย นะฮะ ตัวนี้หกลิตร ก่อนหน้านั้นสามลิตร โอ้ทำได้ทีจิ๊บจ้อย ได้ชามสองชามเอง ครั้งนี้ทำให้เยอะแยะเลยครับ โอเค เอาละครับ อันนี้ก็คือเรา ตุ๋นจนน้ำ เกือบแห้งแล้วนะครับ เนี่ย น้ำเกือบแห้งแล้วเดี๋ยว มันก็จะยุบเข้าไปเยอะเลย น่าจะใส่กับหม้อตุ๋นได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่หม้อตุ๋น หม้อดินตุ๋นนะครับ แล้วก็ เอาน้ำมันใส่ตอนนี้แหละครับ แล้วก็จะตุ๋นอีกประมาณ <laughs> วันถึงสองวันแล้วครับ คราวนี้ ถึงจะได้กิน โอเคครับ โอเค เรา <coughs> คำนวณผิดพลาดไปหน่อยนะครับ คำนวณว่ามันน่าจะไอหม้อสามลิตร เราเคยซื้อสองกิโล พอหม้อหกลิตร เราก็เลยไปซื้อสี่กิโล แต่มันใส่ไม่ได้หมดครับ มันใส่ได้ประมาณสักสามโลได้มั้ง ก็เลยเดี๋ยวเอาสองหม้อรวมกันนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันแล้วครับ นี่ วันนี้ผมใช้หมดเลยนะครับ น้ำมันเนี่ย เพราะว่า มันถ้ามันตุ๋นในน้ำนะมันจะไม่ไม่หอมแต่ถ้าตุ๋นในน้ำมันเนี่ยจะโอเค โดยเฉพาะน้ำมันมะกอก มันมะกอกเป็นมันน้ำมันที่ไม่ไม่ค่อยมีกลิ่นนะฮะ ไหลช้าจัง โอเค นี่นะครับก็ ท่วมๆกำลังดีแล้วเดี๋ยวเราก็ตุ๋นต่อไป น่าจะอีกวันสองวันแล้วครับ แต่ว่าพอช่วงตุ๋นเนี่ยผมจะใช้ไฟ ต่ำเลยนะครับนี่เป็นแบบโล แค่นี้พอนะฮะ ไม่ถึงร้อยองศา เหมือนกันทั้งสองหม้อนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ครับเรียบร้อยก็วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเริ่มตุ๋น อืม อืม นะครับ โอเค สองหม้อ